SPD จะขาย Lamborghini เพื่อเลี้ยงชีพ
ถูกต้องครับทำคลิปอย่างเดียวนะ
อ่า
สามสิบห้าล้าน
ฮะ
โอ้โ
ฮะ
ใช่ในการแค่
ห
สามสิบห้าล้าน
ถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นปีใช่ครับ
นี่ดูดูหน้าผมนะ มองตึก SPD
โอ้ พูดซะสะดุ้ง
ไปกับอุงเอิงจะเลิก
มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงสวัสดีครับ
อ้าว
พี่โอ๊ต
เออ
เอ้ย
สวัสดี
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ครับพี่
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
ปราโมทอ้าวไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สวัสดี
สวัสดี
เอฟ ซี เพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับยินดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ต้อนรับเข้า
สวัสดีค่
ครับ
สู่
ะ
รายการใหม่ของพวกเรานะครับรถ ev มาหานะเธอ
โอ้
อันนี้แบบไม่ได้ก๊อปใครเลยนะชื่อเนี้ยแบบอยู่ๆอยู่ๆก็คิดขึ้นมาได้
จริงเหรอ ผมเคยดูหนังตอนเด็กๆอยู่เรื่องหนึ่ง
อันนั้นรถไฟฟ้าไง
อ๋อเฮ้ย
<laughs> คือคอนเซปต์รายการเราเนี่ย
อ่า
สบายมากก็คือเป็นรายการแบบชวนคุยชิลๆใช่เพราะว่าพี่เชื่อว่าเทรนด์สมัยนี้มันเป็นเทรนด์รถไฟฟ้าละแล้วแบบหลายๆคนยังไม่มีความรู้หรือยังศึกษาเรื่องรถไฟฟ้าไม่พอซึ่งในเทปนี้ไม่ได้มาให้ความรู้อะไรเหมือนกันใช่แต่ว่าแต่ว่าจะใช้รถเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าเราจะขับรถไฟฟ้า
อืมเอ้า งั้นผมลงละ อ่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมเห็นรถของพี่โจเพราะว่าแอบเห็นว่าพี่โจเนี่ยเปิดศูนย์
ใช่แล้ว
แล้วอันนั้นไปเดินมอเตอร์โชว์กับอุงเอิง
อ้าวไม่เห็นบอกพี่เลย
บอกแล้วเอ้ยไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ไม่
ไม่ได้บอก
แอบไปเดินแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เห็นไอ้รุ่นเนี้ยขายดีแบบอันดับสองอันดับสามหรือไงนี่แหละ
อันดับสองในรถไฟฟ้า
เออขายขายดีที่สุดคุ้นๆว่ะตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะอ่านชื่อแบรนด์มันอะไรเงี้ยตอนนั้นจำได้ว่าเป็นไอออนี่ไอออนี่อะไรเงี้ย
aion aion
เออแต่ว่าไม่รู้ว่ามันเรียกว่า
aion
aion เลย
aion ใช่ใช่ก็ยังไงก็เรียนเชิญนะครับฝากโชว์รูมไปด้วยนะครับ <laughs> aion มาใช่
ครับ ก็คือหลายคนอาจจะแบบรู้จักว่าแพทริก SPD หรืออะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆผมรู้จักแพทริกจากพี่โจ้นี่แหละ
อ่า
แพทริกก็คือเพื่อนพี่โจ้อีกทีหนึ่งใช่
<laughs> ใช่ใช่รุ่นน้องที่มหาลัยคือเราแบบว่าชอบเล่นรถเหมือนกันคือสมัยมหาลัยนี่เออเล่นรถแบบบังคับแบบปิ้วปิ้วอันนั้นเด็กเกิน
ใช่ ใช่ เล่นรถแบบ ไถลานอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วย
เดี๋ยวไว้รอคุยกับเขาเองดีกว่า
ใช่
ใครอยากดูพ่อไมโครเวฟก็คอมเมนต์กันมาได้
เทปหน้า
คอมเมนต์เลยครับ
นะคะ
มาไปไหนๆ
อ่ะเรื่องเข้าสู่เรื่องผมนะ
เขา
เปิดมา
เพื่อนมา
ไม่ไม่มีเรื่องไปเลยนะ
นี่จะ วันนี้จะไม่ดราม่ากันนะครับมาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ผ่านมาดราม่าเรื่องอะไรบ้างครับ
เออก็มีหลายเรื่องครับมีเรื่ององเอิงอะไรอย่างงี้อย่างงี้เราก็สงสารเขาเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรมันก็เป็นกระแสสังคมที่เขาตัดสินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่
ใช่ใช่อ่ะมาเข้าเรื่องไปกันบ้างครับตอนนี้
อ่าครับ
<laughs> ไหนๆเราแบบรถ ev มาหานะเธอละปกติเดินทางยังไง
อืม ผมก็ใช้ขาครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ใช่แล้วก็
อ่าโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยืด
จบจบจบเลิก
เว้
ยืดไป
เลิก
ย
ข้างหน้า
พี่เห็นนะเรามีรถเยอะมากมีแลมบงแลมโบ
อืม มีคันเดียว
มี <laughs> คนก็อยากรู้ว่าเฮ้ยซุปตายูทูบเบอร์โนหนึ่งอ่ะเขาไปยังไงชอบขับรถเองไหม
บอกเลยว่าผมตอนเนี้ยผมเหลือรถอยู่แค่คันเดียวเป็นคนที่มีรถคันเดียวงงปะ
อืม งง
มีแลมโบคันเดียวเข้าใจว่าคนธรรมดาผมไปรู้จักใครที่มีรถแลมโบนะแลมโบคือรถขับเล่นเสาร์อาทิตย์คือรถลองของโคตรลองแบบไม่ได้ใช้งานแล้วแบบเขาก็มีตัว
อืม เออ
เอส ยู วี รถอื่นเยอะแยะมากมายนะผมมัดรวมเลยไม่มีอะไรเลยมีแลมโบคันเดียว
อ่า
เออแม่งโคตรตลกอ่ะคือมันใช้ทุกวันแทบจะไม่ได้อะครับจริงๆมันก็ใช้ทุกวันได้แหละแต่ว่ามันจะลำบากไปไหมอะไรอย่างนี้
แต่เมื่อก่อนไปไม่ค่อยชอบขับรถปะ
ใช่ใช่ไม่ค่อยชอบขับตอนนี้ก็ขับได้บ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าไม่ได้แบบ enjoy ขนาดนั้นอ่าแต่ก็ขับได้
ปกติไปถ่ายงานนี่ขับแลมโบไป
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวจริงๆใช่แต่ส่วนมากก็จะใช้รถทีมงานอะไรอย่างเงี้ยสตู
อื ม โอ้น่าสงสารเนาะไปไหนก็ต้องขับแลมโบ
พี่เชื่อไหมว่า
โอ้ฟังดูแบบอาภัพมาก
เออ
เอ้ยเดี๋ยวคนด่าอีกแล้วโอ้โห
เศร้ามาก
ตั้งแต่ผมรู้จักกับพี่โจ้ใช่ไหม
อ้าว
อ่ะ
โอ้
เอาละ
พี่โจ้
โห
เอาละอ่ะครับ
พี่โจ้เป็นคนพาผมไปซื้อรถ
อ่า
เป็นคนที่มาพูดกรอกหูผมเลยที่บ้านน้องต้องซื้อแลมโบนะเอาจริงๆนะผมไม่เคยรู้จัก Supercar ไม่เคยอยู่ในวงการพวกนี้มาก่อน
อ่า
ตั้งแต่รู้จักพี่โจชีวิตเปลี่ยนไป
ดีขึ้น
ดีขึ้นจริงๆ
<laughs> เ
เอ
อ่าต้องต้องพูดว่าดี
ออโอเคโอเค
อ
ขึ้นจริงๆ
โอเค
ก็คือพี่โจอ่ะพาผมไปรู้จักผู้ใหญ่ต่างๆอะไรมากมายทำให้ผมแบบรู้จักเพื่อนๆที่มีรถ Supercar อย่างแพทริกเงี้ยก็รู้จักมาจากพี่โจนะครับซึ่งผมก็ได้มาสนิทกับแพทริกทำให้ผมมีรถ
อ่า
Supercar ใช้แล้วตอนนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โจด้วยครับ
อ๋อยินดีครับยินดี
ใช่แล้วผมก็จะขายแล้ว
<laughs> คุณ SPD จะขาย Lamborghini เพื่อเลี้ยงชีพ
ถูกต้องครับถูกต้องครับพูดจริงเพราะตอนนี้งบการเงินอะไรของเราก็ไม่ค่อยดีอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องผมก็อยากจะมีสตูใหม่อะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยอะไรที่เราแบบไม่ได้ใช้ทุกวันเราก็ต้องเห็นความสำคัญไงขายรถแล้วไปซื้อสตูใหม่อะไรเงี้ยมันจะมีที่ให้พนักงานเพิ่ม
พูดจริง อ่า อ๋อ
อะไรเงี้ยเออแต่ถ้าขายไม่ได้ก็ให้ทุกคนมานั่งทำงานแลมโบ
อ่า
บ้านที่ใช้อยู่สตูก็ใหญ่อยู่แล้วนะทำไมต้องขยายใหม่
โอ้มันมีสี่สิบคนนะตอนเนี้ยเผลอๆแบบเวลา
โอ้โ
สี่สิบ
ออกกองอะไรอย่างเงี้ย
ห
คน
ก็ห้าสิบคนใช่
โอ้โห
อ๋อ
ทำให้แบบว่าเยอะเยอะมากๆเลยที่สตูผมอะทีมงานผม
แต่ก่อนที่เรามามีแค่สิบคนป่ะสิบนิดๆเอง
ใช่ตอนนี้พี่โจมาปีแล้วก็สิบสิบกว่าคนนะตอนนี้เพิ่มมาเป็นสามสิบ
เอออุ้ยนี่เติบโตเร็วมากเลยนะ
เติบโตอย่างเดียวครับกำไรไม่โต
เออ
<laughs> คนโตอย่างเดียวเขาจะปิดบัญชีสิ้นปีนะบัญชีแจ้งมาว่าผมอะใช้เงินในการทำคลิปนะ
อ่า อ่า
ทำคลิปอย่างเดียวนะ
อ่า
สามสิบห้าล้าน
โอ้
ฮะ
ฮะ
โห
ใช่ในการแค่ถ่ายคลิปตั้งแต่ต้นปีใช่ครับ
สามสิบห้าล้าน แพงค่าอะไร
เออ
ก็ระเบิดบ้านเผากระท่อมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้หรอกมันแพงเรื่อง production อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาบอกว่าปีหน้าถ้าจะซื้อสตูใหม่อ่ะให้ช่วยลดตรงนี้ด้วยไม่งั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ไงที่เราจะแบบ
อ่า
เอาเงินไป spend กับคลิปเยอะขนาดนั้น
มันแพงค่าอะไรค่าระเบิดเหรอค่าพ็อป
ค่าพ็อปค่า production ค่ากองถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเวลา
ค่ารักษาพยาบาล
อ๋อค่ารักษาพยาบาลแบงค์ปีอะนะ
ใช่ <laughs>
ไอ้ถังระเบิดอะไรน่ะนะเกือบตาย อ๋อออกกองครั้งหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ
วันหนึ่งใช่ไหมประมาณหนึ่งล้านบาท
ฮะ
โอ้โ
ฮะ
ใช่
ห
โทษนะ
ห้าสิบคน
ครับผม
ค่า <laughs> หนึ่งล้านบาท
เออ
เยอะพี่ก็คือเวลาดูคลิปผมเงี้ยสมมติว่าเชิญยูทูบเบอร์อ่ะห้าสิบคนมาเล่นเกมใช่ไหม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเนี่ยพี่ไปก็ไปฟรี
เออ
เออ
ไม่มันมีค่า <laughs> ค่าสถานที่ อ่าค่าทีมพ็อปค่าคนที่มาเป็นเอ็กต้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรวมๆก็นั่นแหละครับผมบางคลิปนะครับบางคลิปก็ไม่ถึง
อ๋อ
ชีวิตแพงสุดใช้กี่ล้าน
คลิปที่แพงที่สุดใช่ไหมครับล่าสุดเมื่อคืนเพิ่งถ่ายเลยก็เป็นเกมเศรษฐี SPD ใช้เงินจริงแจกทีมงานไปด้วยนะครับแล้วก็แจกเป็นโบนัสปีใหม่ไปด้วย
เหรอ
โอ
ใช่
เอ
ก็ใช้ประมาณ
้
เออ
อ
ล้านหกแสนครับ
รอบหน้าแบบพวกพี่มาด้วยนะ
ทุกวันนี้ผมเลยไม่มีอะไรนอกจากแลมโบคันเดียวแล้วบ้านก็
เฮ้ยเรายังไม่ได้โบนัส
อืม
เช่าอยู่แล้วรถก็ต้องขายแล้วด้วย
ไหนไหนจะขายแล้วก็ประกาศขายเลยแล้วกัน
ใช่ครับ
ตั้งไว้เท่าไหร่สิบแปด
โอ้ยอย่าเพิ่งตัดสินใจราคาตอนนี้เลยผมก็ทำใจไม่ได้
อ่าอ่าเดี๋ยวไปคุยราคากันหลังไมค์แล้วกันแต่ว่ารถไปเนี่ยกิฟมากวิ่งน้อยมาก
อ่า ใช่ครับ ใช่
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่
ไม่หกพันครับ
หกพัน
หกพันกิโล
เฮ้ย
ไปเนี่ยขับเองประมาณสามร้อยอีกห้าพันกว่าไอ้แบงค์
เท่านั้น เดี๋ยว แบงค์พอ
โอ้โหจำได้เลยแม่งเหยียบอื้อ
แซงอยู่คันเดียว
ก็ มีคนตาขับบ้างอะไรประมาณนี้ใช่
อ๋อมีคนตาคนตายประมาณสามสิบโล
เออใช่
แต่ห้าพันกว่าแบงค์
ไม่ใช่ดิพี่ แบงค์แบงค์ก็เยอะอยู่เออแบงค์ขับเร็วอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อขับเร็วด้วย
เวลาผมขี้เกียจขับผมไม่ได้ให้แบงค์ขับกลับบ้านแล้วมันก็บอกกลัวชนกลัวนู่นกลัวนี่พอมาดูใหม่มึงเหยียบไปแหละสองร้อยเจ็ดสิบ
เออ โอ้โห
มึงกลัวชนแล้วเหรอเพื่อน้
โอ แต่แบงค์ก็ธรรมดาปกติเขาบิดมอไซค์สามร้อยกว่าอะ
เออ อืม
สามร้อยกว่า
ไม่แบงค์นี่คือแบบสไตล์นี้เลยไม่ชอบเลยอย่าอย่าอย่าแต่ตัวลงไปนั่งแล้ว
ละละ แล้วความที่แบงค์มันเป็นนักทำลายใช่ไหม
อ่า
คือมันจับอะไรอะในคลิปอะมีคอนเทนต์บ้างแต่ส่วนมากคือความจริงพี่
เอาเหรอ
มันจับอะไรพังหมดเลยใช่ แต่ว่า
คือหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยทำพังตั้งใจคอนเทนต์
ไม่ใช่ครับพังจริง เออพังจริงๆประเด็นคือเวลาผมให้แลมโบขับกลับบ้านเนี่ยผมก็แบบกลัวนิดนึงว่าแบบเอ้ยแม่งยังไงว่ามันจะพังหรือเปล่ามันจะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะแบงค์เป็นคนเต็มที่กับรถมากคือถ้ามันได้ขับแลมโบผมมันจะเหยียบมิดไมล์จริงๆแบบเอาเร็วที่สุดอ่ะ
อืม อืม เหรอ
เออใช่ใช่แต่ผมก็แบบเออเพื่อนอะไรเงี้ยถ้าถ้ามันจะชนมันจะพังอะไรเงี้ยก็คงพูดได้คำเดียวว่าไม่เป็นไรเพื่อนแค่นั้นแหละก็เหมือนที่ผมคอยพูดกับมันตลอดไม่เป็นไรเพื่อนอะไรเงี้ย
เฮ้ยเพื่อน แล้วในใจเรา
ไม่เป็นไรอ่ะมึงมึงจะจ่ายกูเหรอ มึงไม่จ่ายหรอก
เออ
แต่แต่ว่าก็เออเขาก็ถึงบ้านปลอดภัยทุกครั้งอะไรเงี้ย
อ่าสำคัญสุดคือเราเป็นห่วงชีวิตเขา
อ่า ใช่ก็คือ
แลมโบกับชีวิตเขา
เป็นห่วงรถด้วย
ไม่แต่เราก็นั่งอยู่ข้างๆไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ไม่ผมให้เขาขับขับคนเดียวเลยครับถ้าผมนั่งอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยเขาจะผมจะกลัวไงเวลาเขาซิ่งบอกเอ้ยเพื่อน
อ๋อแล้วปกติ
อ่า
ใจเย็นใจเย็นแต่เขาหูดับไปแล้ว คือไม่ฟังจริงๆแบบไม่ฟังผมไปไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ก็แยะผมเงี้ยไอ้แบงค์ไอ้สองร้อยไอ้แบงค์ก็สามร้อยละเออเออรถแบงค์เอาอยู่ไอ้ไปรถแบงค์เอาอยู่วะ ถึงเออมันเป็นอย่างเงี้ยจริง ใช่แล้วหลังจากนั้นนะผมไม่เคยให้เขาขับคู่กับผมเลยถ้ามึงอยากขับมึงขับคนเดียวเลย
ตอบเร็วๆเลยนะ
อ่ะ
แลมโบกับแบงค์ห่วงอะไรมากกว่า
ห่วงทั้งคู่ครับ
เอ้ย
อันนี้คือตอบถนอมน้ำใจ
นี่คือ เออสมมติว่าถ้าไอ้แบงค์ขับ
ตอบแบบนางงามตอบแบบนางงาม
มันชนอะไรอย่างเงี้ยก็คงบอกว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยจริงๆผมก็อยากให้เพื่อนแบบได้ใช้ชีวิตอะไรเรามีอะไรเราก็แบ่งปันแบบเต็มที่อะไรอย่างงี้ใช่
อ่า อืม
เออคือไปดูเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากเลยอะ
อืม
แต่เพื่อนก็รักด้วย
รักลอลิงครับ หลอกเล่นหลอกเล่น
รักรถ
รักรถ
งั้นขอเข้าอีกคำถามคิดยังไงกับรถไฟฟ้าคิดว่ามันมาไหม
เออ คิดว่าแน่นอนครับมาแน่นอน
เราไปคิดว่าอีกสักห้าปีอะไรอย่างเงี้ยรถน้ำมันจะหายไปหมดเลยปะ
ครับ คิดว่าตั้งแต่ผมตามข่าวนะแลมโบเขาจะเลิกผลิตรถน้ำมันสองพันยี่สิบหกอะไรประมาณนี้
เฮ้ยแสดงว่าดูคลิปเราชัวร์เลยสองพันยี่สิบหกใช่ไหม
ดูครับดูใช่
อ่า
ผมติดตามช่อง loc bkk นะ
เออ
โอ้โห พูดชื่อถูกด้วย
วันแรกที่แบบพี่โจเปลี่ยนโลโก้ที่ผมกรี๊ดเลย
เฮ้ย
ไม่เปลี่ยนสักทีกูร้อยเปลี่ยนมานานแล้ว
แล้ว
<laughs> เขาใช้นานมากเลย
แล้วแล้ว แล้วโลโก้ใหม่เป็นไง
โลโก้เก่าเฮ้ยสวยแบบมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออ
เออ
แต่อันเก่าเขาใช้นานที่มันแปะมาเป็นรูปรถอะสวัสดีครับแปะ แล้วผมก็รอแต่ผมเกรงใจไม่กล้าบอกพี่โจครับเดี๋ยวจะไปว่าช่องพี่โจอะไรเงี้ยอยากกระซิบพี่โจเปลี่ยนโลโก้เลย
อืม
โลโก้อันนั้นคือโลโก้ที่ที่เธอโหลดมาใช้ฟรีเอ้ย
เฮ้ย
นะ
หรือจ่าย
โอ้โห
โอ้
ตังค์ป่ะ
เดี๋ยว
โห
หรือ หรือไงนะ
นี่ พี เอ็น จี พี่ฟรีเหรอพี่
เออ
มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
พี เอ็น จี ฟรีแล้วลบเองด้วย
ใช่ป่ะมันคือโลโก้อันนั้นเลยป่ะ
ลบลบลายน้ำลบลายน้ำ
อ๋อ
ไม่คือปะโถเราก็รู้ว่าเราเริ่มทำช่องมาตั้งแต่ปีสองตอนนั้นพี่ไม่ได้เรียนด้านกราฟงกราฟิกตัดต่อไม่มีความรู้เลยพี่ก็โหลดเนี่ย
อืม อ๋อ
free logo design อ่า
ไปรู้ป่ะโจ้โหลดมาประมาณสิบอันแล้วก็มานั่งเลือกกันว่าอันไหนดี
อ่า
อืมแล้วเขาก็ทำการลบลายน้ำออกไป
แบบฟรีอะ ป่ะ
แล้วแล้วพอจะเอาใช่ไหมมันให้จ่ายตังค์คือเราดีไซน์นั่งดีไซน์แบบเอ้ยอันนี้สวยนี่สวยสวย
อ่า สุดยอดครับคลิปนี้ออกไปเจ้าของลิขสิทธิ์ย้อนหลัง <laughs> ย้อนหลังได้ห้าปี โดนเอาโลโก้ใครมาผมก็เป็นนะแต่ก่อนอะชอบใช้อะไรผิดลิขสิทธิ์แต่ก่อนนะทำ YouTube ใหม่ๆนะโปรแกรมตัดต่อนะแต่ก่อนใช้ Sony Vegas โหลดมาปุ๊บนะโหลดเถื่อนนี่ครับแม่งไม่เอาจริงคนไม่มีตังค์ทำ
ต้องแคกต้องแคก
แคร็ก
YouTube อะ
ต้องแคก
แคร็ก
แล้วมันคิดเดือนละหมื่นห้าผมแบบเอ้ยทุนไม่มีหมื่นห้าคอมยังราคาน้อยกว่าหมื่นห้า
เออ โอ้โห ยัง
ผมก็เลยต้องแคกแล้วก็มาใช้ฟรีแต่พอใช้ไปเรื่อยจนมีตังค์ระดับหนึ่งอะผมรู้สึกสมเพชตัวเองจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ยังใช้ฟรีอยู่ดีตอนนี้
ผมไปซื้อ
อ่า
อ่า
ซื้อโปรแกรมนั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้มันอีกเลย
อ้าว
เพราะผมเปลี่ยนย้ายไปอีกโปรแกรมไง
เป็น Premiere Pro
ใช่แต่ผมซื้อไว้ว่าโปรแกรมเนี้ยมันเคยทำให้ผมได้เกิดขึ้นมา
อ่า
ตอนนี้
อ่าผมซื้อคืนไปเลยใช่ครับผม
อืม
ตอนนี้ก็คือยังจ่ายอยู่เดือนละหมื่นห้าแต่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้จ่ายแล้ว
อ๋อ
<laughs> มันเป็นโปรแกรมถาวร
อ๋อ
ตอนนั้นคือเราใช้ไปประมาณห้าเดือนแล้วเราเริ่มมีชื่อเสียงไงแล้วผมก็ต้อง
อืม
เออ
ย้ายไปตัดอีกโปรแกรมหนึ่ง
อยากอยากรู้ว่าตอนแรกๆที่ไปเริ่มทำคลิปอะไปก็ยังไม่ได้แบบ production ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เหมือนไม่ได้ลงทุนเยอะขนาดนี้แล้วทำไมอยู่ๆไปถึงคิดว่าแบบต้องจ่ายเงินลงทุนเพื่อทำคลิปเยอะๆ
ใช่ครับ ประเด็นคือ
แบบอะไรคือจุดเปลี่ยน
ผมมีไอดอลไม่ต้องพูดถึงว่าใครนะครับผม
อ่าไม่ต้องพูดถึง
My Mate Nate แน่นอน
สวัสดีครับผมมายแมนเนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอดอลผมก็คือ มิสเตอร์ Beast ครับ
อ๋
อ่า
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 อ
ซึ่งผมเห็นเขาลงทุนทำคลิปอะไรที่มันอลังการใช่ไหม
อืม
เห็นการแจกคนการทำเพื่อสังคมอะไรเงี้ยแล้วเราก็ยึดเขาเป็นแบบอย่างเลยว่าเราอยากจะทำให้ได้แบบเขา
อืม
อืม
ตั้งแต่นั้นมาผมก็เดินตามเขามาเรื่อยๆแล้วครับผม มิสเตอร์ Beast เขาบอกว่าเขาก็ใช้หมดเงินไปกับการทำคลิปอะไรเงี้ยไม่ได้รวยมากผมก็ลองทำตามผมไม่เชื่อหรอก มิสเตอร์ Beast มันต้องโคตรรวยอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็ลงบ้างเลยทำคลิปคลิปละล้านอะไรอย่างงี้ สรุปครับไม่รวย
อ๋อเป็น <laughs> ไม่แต่มิสเตอร์บีอะเขาเคยให้สัมภาษณ์นะว่าที่เขาทำมาทั้งหมดอะเงินเขาแทบไม่เหลือเลยนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเขาบอกเขาใช้เฉลี่ยเงินใน YouTube ไปบริจาคไปทำอะไรเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสามสิบล้าน
เออใช่
ยู เอส ก็ตีเป็นเงินไทยประมาณเดือนละพันล้านอ่ะ
ซึ่งน้องๆอาจจะแบบเห็นหลายช่องทำ YouTube อะไรเงี้ยจริงๆเขาอาจจะรวยกว่าพี่ก็ได้
อ่า
อ่าเพราะพี่หมดหมดไปแล้วแบบการใช้จ่ายในคลิปไม่อยากให้ทุกคนดูอะไรที่มันซ้ำจำเจอยากให้แบบมีอะไรแนวคิดให้ม่ออกมาตลอดหรือว่า
อันนี
อ่า
คลิปที่มันคงคุณภาพไม่ drop อยากให้ทุกคนเห็นการพัฒนาของทีมงานของผมและผมในตัวผมไปเรื่อยๆนะจะได้อยู่กันได้ยาวๆไง
อ่
อ่านะ
อ่า
า
เออ
เอ้ยต่อยปรบมือไม่ได้
เพราะเดี๋ยวอีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึงก็จะแต่งงานแล้ว
ไปจะแต่งงานแล้วเหรอ
ยังพี่
อ๋อยังยัง
อยากอยากรู้ว่าแล้ว goal ต่อไปในชีวิตของไปคืออะไร
โกต่อไปของผมอะคือการสร้างสตูใหม่
เห็นว่าไปเล็งไว้แล้วเจ็ดสิบล้าน
ใช่เราคิดว่าตอนเนี้ยที่ที่ผมมีอ่ะมันขนาดไร่นึงมันก็ใหญ่แล้วนะแต่ว่าพนักงานแทบจะเดินจูบกันอยู่แล้วครับผม
อืม
เออ
จะขยายที่อยากจะทำสวัสดิการบริษัทอะไรให้มันดีขึ้นผมก็เลยต้องการเนื้อที่ที่มันเพิ่มขึ้นแต่มันก็ต้องแลกมากับเงินค่าใช้จ่ายมหาศาลนะครับผมแต่ผมคิดว่าปีหน้าอาจจะได้ขยับขยายปี
อื ม งานลงทุน
เรา goal ในชีวิตที่ไปรู้สึกว่าทำมันนี้สำเร็จแล้วไปจะตายตาหลับ
หน้า โกในชีวิตของผมก็คือไปนิพพานครับนิพพาน
จริงปะเนี่ย
โอ้
ใช่ต้องนิพพาน
ไปบวชงี้หรอ
นิพพานก็คือแบบไม่ต้องกลับมาเกิดอีก
นิพพานคือ ตาย
อ่ะ
ไม่ไม่ใช่ตายครับ
ไม่ก็แบบ
ไม่ไม่ต้องเกิดอีก
อ๋อไม่ต้องเกิดอีกแล้ว
ก็คือไม่ต้องไปไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด
อ่าใช่
หลุดพ้นหลุด
ใหม่
หลุด
พ้น
เออหลุดพ้นหลุด
พ้นใช่ครับ
จะไปนิพพานยังไงอะ
สี่แยกหน้าเลี้ยวซ้ายไม่ใช่ ที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยก็คือถ้าไม่บวชก็สามารถบรรลุได้เหมือนกันก็คือจะเป็นพระโสดาบันที่ไม่ต้องบวชนะครับผมสามารถใช้ชีวิตปกติ
อืม
อ๋อ
ได้การบวชก็จะแบบว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะมีบวชก็จะเป็นแบบพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์อะไรอย่างนี้แต่ผมไม่รู้ระดับไหนต้องไปบวชนะแต่ว่าโสดาบันนั้นสามารถอยู่ครองเรือนได้นั่นแหละครับก็คือเป้าหมายในชีวิตรวมๆทำงานไปแล้วก็บรรลุธรรมก็ดีอะไร
โอ้สุดยอด
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดลึกมาก
ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรแล้วอะพี่ทำทำงานไปสุดท้ายก็ต้องตายใช่ไหมมันก็ต้อง
อืม
เออ
ตายกันหมดเราก็แบบคิดว่าเราต้องได้ได้รู้อะไรสักอย่างก่อนสิก่อนตายอะไรอย่างนี้เออใช่
อืม
อืม
บรรยากาศกูเปลี่ยนเลย
เฮ้ย
<laughs>
ไปดูสตูใหม่ผมไหม
เออไปดิ
ห้านาที
จริงเหรอ
เออถ้าพี่โจไปดูว่าแบบว่าผมอาจจะได้ซื้อไง
โอ้ย
ใช่เพราะ
เฮ้ย
ทำไมวะ
พี่โจตั้งแต่รู้จักกับพี่โจชีวิตก็ดีขึ้น
โอ้โห
เออจริงๆใช่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาจะให้ตบอะไร
มีแต่สิ่งดี
นี่ดูดูหน้าผมนะมองตึก SPD โอ้โห
เดี๋ยวพี่ยังยังไม่ใช่ตึกผม
อ๋อยังยัง
ยังเรียกตึกเขาไม่ได้
ๆไม่รอเลยเดี๋ยวปริ้นเนี่ยมาติดเลย SPD ข้างบน
โอ้โห
คือแบบต่อไปนี่
เออสาธุสาธุ
ห้าชั้น
ใช่
สองไร่
ใช่ครับ
ข้างหลังเป็นโกดังด้วย
ใช่ใช่หวังว่าสักวันหนึ่งนะเจ้าตึกนี้เออ
ไหนอย่าพึ่งแล้วแผนยังไงไว้อะข้างบนชั้นห้าเนี่ย
ข้างบนชั้นห้านะผมเป็นเป็นบ้านส่วนตัวเป็นเพนท์เฮาส์อะไรอย่างงี้
อ่า
เป็นเพนท์เฮา
นี
ส์
อ่าเพนท์เฮาส์ชั้นสามชั้นสี่อะไรอย่างงี้ถ้าอาจจะทำโล่งๆไปก่อนเพราะว่าคิดว่าน่าจะใช้เงิน
่เพนท์เฮาส์
renovate เยอะเพราะว่าทีมงานผมสี่สิบคนผมเข้าไปดูมาละสองชั้นพอชั้นหนึ่งกับชั้นสองก็เหลือๆแล้วมันใหญ่มันใหญ่มากใหญ่จนตุน
อ่า อืม คือหนึ่งกับสองเนี่ยเป็นห้องทีมงานละตัดตรงตัดต่อ
ใช่ใช่ตัดต่ออาจจะแบบว่าชั้นสามก็ให้ daddy มานอนอะไรเงี้ยเออเขาชอบนอน
อ๋อ
เออ
บ้านเพื่อนคนเนี้ยแล้วเขาชอบชวนเพื่อนไปนอนบ้านเขาไม่ชอบให้ผมกลับบ้านอ่ะแบบนอนบ้านไอดิมานอนบ้าน
อ๋อเหรอ เออ อ๋อเหรอ
อ่า
ไออะไรเงี้ยเออ
เฮ้ย
นอนด้วยกันในห้องเดียวกันเลยเหรอ
ใช่
ข้างๆกันเลยเหรอ
ไม่ไม่ตอนแรกเขาชวนหรอกนอนบนเตียงเลยอะไรเงี้ยแล้วผมบอกเตียงแพทริกมันเล็กๆก็นะ
อ่า
มันแบบว่าแล้วหมอนข้างแม่งโคตรใหญ่อ่ะ
ไม่แล้วเตียงแพทริกอะมันนอนดูดาวก็คือไปกับ
เออ
เออ
แพทริกนอนข้างกันแล้วมองดูดาวด้วยกันก่อนนอน
ไม่ตอนตอนแรกมันชวนนอนบนเตียงว่ะเฮ้ยมานอนเลยเพื่อน
สวัสดีครับ คืนนี้นอนสบายดีไหมครับ
แค่แบตเตอรี่กับหมอนข้างมันอ่ะมันก็เต็มละ
ก็เต็มแล้ว
แล้วผมจะนอนไหนผมต้องไปกอดกับมันใช่ไหมถึงจะไม่ตก
ไม่ใช่ก็หมอนข้างออกไง
เออชอบไม่ได้เขาชอบหมอนข้างอ่ะ
อ๋อเขาชอบเหรอ
มันเป็นรูปแบบพิเศษ
อ๋อเหรอใช่เหรอ
ผมจะไปเอาหมอนข้างเขาออกไม่ได้ผมก็เลยเลือกไปนอนตรงโซฟาในห้องเขา
อ๋อ อ๋อ
อะไรประมาณนี้ผมเกรงใจ
แล้วตื่นมาพระดิก็กอดเราแทนเนี่ย
เฮ้ย
เออ
ไม่ใช่ครับเขานอนบนเตียง
อ๋อ SPD International
เดี๋ยวจะเปลี่ยนป้ายตรงนี้เออ เออ
ลบตรงนี้ออก
เฮ้ย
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 เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับจะมีวาสนาหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าตึกนี้จะเป็นวาสนาผู้ใดเนาะ
อ่า
อ๋อ
อ่า
จริงๆผมมาได้ไอเดียมาจากพี่โจ้ด้วยเห็นสตูพี่โจ้เขาแบบมีที่เล่นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดทั้งโต๊ะปิงปองโต๊ะพูล
ฮะ พี่ว่าของเราแม่งเยอะกว่าอีกนะ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากจะแบบขยายไปเป็นโซนพักผ่อนของทีมงานด้วย
เออ อ่า บรรยากาศในออฟฟิศมันสำคัญ
ใช่ถูกต้องครับผม
ในถามถาม relax ไหมอยู่ออฟฟิศ อ่า
อืม
อ่
เออ
งานไม่ทำนะ
า
งานไม่ทำ
work life balance อ่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ต้องมีการพักผ่อนกันด้วย
อืม
แต่ตอนนี้ไปให้ไปลองขับรถ
เออ
aion บ้างดีกว่าไหม
อ่ามา
บอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะได้ลองขับรถพี่โจแล้วไม่ต้องก้มไม่ต้องอะไรเลย
เฮ้ยไปเดินตัวตรงเข้ามาเลย
ฮะ
เดินตัวตรงเข้ามาเลย
ก็ชวนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพุ่งออกไปออกฝั่งนู้นดูดูความใหญ่ของประตูนะ
อ่าพร้อมนะหนึ่งสอง
นี่
อันน่า
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะกล้องไปด้วยแต่กล้องยังมุดมาได้อะถือกล้องยังใหญ่อะ
ใหญ่มาก
ดูแต่กล้องถือกล้องใหญ่ขนาดนี้ยังตามเข้ามาได้ประตูนี้ดูดูองศาปกติประตูเขาจะเปิดได้แค่นี้นะ
มีแต่คนตัวสูง
ได้
นี่ครับเซลไปครับเซลไป
ไม่อย่าลืมนะครับ
ติดต่อได้
รถไฟฟ้า aion
Y plus
Y plus
อ่า
เฮ้ยมีคนตาจ้องเลยรถไฟฟ้า aion Y plus นะครับสาขามหาชัยนะครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ๊
วันนี้รับวันนี้คุณผู้ชายรับกี่คันดีครับ
คือจริงๆผมขอซื้อตึกก่อน แต่จริงๆอ่ะผมบอกว่าอะไรควรจะทำไมทุกคนควรจะซื้อรถกับพี่โจหนึ่งคือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านรถ
อืม
สองคือเขาเป็นไอดอลเรื่องรถให้กับทุกคนในโลกของ
โอ้โห
YouTube นะครับ
เรียกว่าคนรักรถละกัน คนที่ชอบรถ
ใช่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
เอ้ยคันนี้ไปลงโรเบิร์ตลิงมายัง
อยาก เอาละครับ ตอนนี้ท่าน SPD จะขับให้พวกเรานั่งนะครับ
อ่าชนไม่ว่ากันนะพี่
เฮ้ย ไม่เป็นไร ใบจองที่อยู่ในรถอยู่
ชนปุ๊บขายต่อเลย
อันนี้อยู่ในโหมด iPedal นะ ขับแค่เท้าเดียวก็ได้ แค่ยกปุ๊บมันจะเบรกให้
อ๋อเบรกแบบไม่มึนหัวเลยครับ
ใช่
ปกติรถไฟฟ้ามันจะแบบ เบรกอย่างเงี้ยยกอันนี้
อืม เบรกแบบชาวร็อก
รู้สึกว่าเป็นรถที่นุ่มนะครับเดี๋ยวเราลองกลับรถกันหน่อย
อืม
อืม
โอ้โหกลับรถยังนิ่ม
เออเข้าเกียร์ อันนี้มันขับมือเดียวได้เลยนะเนี่ยได้นะจับพวงมาลัยมือเดียวเกียร์อยู่ฝั่งนี้
อ่าแน่นอน อ๋อ
ไม่ว่าจะเข้าหน้าถอยหลังเท้าเดียวด้วย
โอ้โห
เออ
เออ
กล้องสามร้อยหกสิบองศา ไม่ได้ขายของเลยนะเนี่ย พี่ไม่ได้ขายของเลย
จริงๆมันขับง่ายจริง
เออ
นี่ผมขับขับมือเดียวแล้ว
สบายปะ
ใช่
เออ
รู้สึกว่าเท่าที่ผมเคยลองใช้เทสลาใช่
อืม
อันนี้ทัศนวิสัยดีกว่าเยอะมาก
อ๋อ
คือรู้สึกว่ามันโปร่งไปหมดเลยในรถทั้งกระจกอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกเหมือนรถกระจกอะครับตอนนี้
เออ
มีแต่กระจกบนรถ
เออ
กว้างกว้างจริงเยอะ
อ่า
แล้วสำหรับไปไปว่า
อืม
ต้องต้องเป็นคันไหนถึงจะดี
ต้อง aion อยู่แล้ว
อ่
โอ้โห ไม่ได้เตรียมเลย ไม่ได้บังคับแม้แต่นิดเดียว
ไปพูดเอง
เออพูดเองเลยนะเนี่ย
เออ
พี่พูดอย่างเงี้ยเหมือนพี่บังคับ
<laughs> เออจริงจริง
เฮ้ยมันเบรกให้เองนะ
ไม่
อ่ะแน่นอน
ใช่
เนี่ยรถอยู่ตรงเนินอ่ะทุกคนดูดิกำลังจะเลี้ยวออกอะ
นี่
อืม
ผมไม่ต้องเหยียบเบรกเลยอะดูเอาขาขึ้นมาเนี่ย ไม่จะชนอ่ะเนี่ยดูดิ
<laughs>
เออ
เนี่ยแค่นี้
เออหนึ่ง
อ่ะ
เนี่ยไม่ได้เหยียบเบรกจริงๆรถมันหยุดมันหยุดให้เอง
จะ จะโดนจะโดน โอ้โห
ไม่ขับโคตรง่าย เอออันนี้ดีมากเพราะปกติเวลาลงเนินอย่างเงี้ยก็ต้องคอยเบรกเบรก
ใช่ใช่
เหยียบจึกๆไว้
ไปกับอุ๋งเอิงจะเลิก
พูดสะดุ้ง เลิกกันแล้ว
เลิกแล้ววะ
เออ
เอ้าเลิกเป็นเพื่อนกันไง
อ๋อเลิกเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ในอนาคตครับผมว่า
อันนั้น
เอ
มีสิทธิ์เป็นไปได้
นะ
อ
สูง
อันนั้นนะ
นี่ฮะเราไม่แตะเบรกเลยมาถึงก็จอดไม่ต้องเข้าเกียร์
นี
P เล่ย
แล้วเอ็นบอร์ดนอนเอ็นบอร์ดนอนแล้วขับ
อืม
เอ็นเบาะนอนเดี๋ยว
อืม
เออนี่ปลอดภัยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจ
ปลอดภัยจริงไหมนะพี่ลั่นเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
นี่แล้วก็เอ็นเบาะนอนไปเลยครับ
นี่
ข้างหลังมันกว้างแล้วเอ็นเบาะไงก็ไม่ทับคนหลังนะพี่
ใช่ไหมครับ
มันสามารถเอนลาบเป็นเป็น
เอ้ยไม่ทับจริงเหรอ
อ่ามีระบบนวดด้วยมีระบบนวดให้ด้วยอ่
แคมปิ้งได้ โอ้ยระบบนวดระบบนวดโอ้
โอ้ย
า
โห
เนี่ยได้ได้ลงได้อีกเนี่ยสุดแล้วเนี่ยนี่สุดแล้วสุดแล้ว
สุดยอดสุดยอด
นี่สบาย
ถ้ามันไฟเขียวอ่ะ
ไม่ได้รถไฟเขียว
แล้วแบบเราค่อยๆขึ้นเอออย่างเงี้ย
มันเป็นช้า
อ่าโอ้โหไฟเขียวพอดี
เฮ้ย
มาค่อยๆไปฮะ
อ่ะสุดท้ายขอโปรโมทขายแลมโบสุดท้ายแล้ว
สำหรับใครที่สนใจรถของผมนะที่ขับไม่ได้เยอะ Lamborghini ก็เข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับผม
ขอเปิดไว้
อืม
ผมจะเอาเงินไป
ก่อนเลยที่ยี่สิบแปดล้าน
พัฒนาบริษัทซื้อตึกให้ม่ใ
โอ
อ่
ยมี
ห้
า
story
ทีมงานทุกคนได้ใช้ชีวิตที่ดีขึ้นและตัวผมเองนะครับ
อืม
ให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นในการทำงานกับผมนะครับผมก็เลยเปิดราคาที่ สี่สิบแปด ล้าน
โอ้โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คุยต่อรองกันได้ราคา
อ่าคืออยากได้แล้วค่อยทักมาคุยกัน
ใช่ ใช่
ก็คือราคาหลังไมค์หลังไมค์
ออปชั่น หลังไมค์แต่ว่าคันนี้ออปชั่นเต็มเบรกเซรามิกอ่ามีบิงโนวีเทคให้แต่ออปชั่นเต็มแล้วคือได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยมี ambient light ตรงเท้าด้วย
เต็มครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ แค่ออปชั่นก็ประมาณสี่ล้านเกือบห้าล้านแล้วใช่
ใช่ใช่ใช่อย่างน้อยรวมรถก็ต้องมีหกเจ็ดล้านอ่ะ
ใช่ครับผมพี่โจขายเท่าไหร่ผมขายถูกกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอางั้นเลยเอางั้นเลยนะ
ตัดราคากันเลย
เฮ้ย
ก็บอกว่าคันไปขายเท่าไหร่ผมลดไปอีกสามแสน
โอ้โห
จะมาตัดราคาประเด็นคือคันสีขาวเหมือนกันด้วยนะ
เฮ้ย เออแล้วเราจะมาตัดละ
สเปคแม่งเกือบจะเหมือนกันทุกอย่าง
แล้วเราจะตัดราคากันทำไมไม่ได้
เออใช่แลมโบคันขาวก็สังเกตแล้วมันก็มีมีไม่กี่คันนะครับ
มีไม่กี่คันใน
เออ
เละ
ประเทศไทยมีไม่กี่คัน
ก็หาแบบนี้
แล้วถ้า เอฟ ซี อยากซื้อกับไปเนี่ยมีอะไรพิเศษไหม
เดี๋ยวไปหอมแก้มหนึ่งที
โอ้
เดี๋ยวผมวาด
อุ้
ย
วาดรูปลงบนรถให้
ย เอ
โอ้ย
ใช่
อ
วาดก่อนขายก็ได้ถ้าคุณแบบอยากได้ลายอะไรใช่ไหม
อ่า
request มาเดี๋ยวผมวาด
เออ
อ่าว่าเสร็จเขาบอกไม่เอา
ให้เหมือนเดิม เหนื่อยฟรีเลยครับ คิดค่าวาดไหมจริงๆผมก็เคยคิดในหัวนะแบบอยากอยากจะเป็นเหมือนมิสเตอร์บีนะทำคลิปแจกแลมโบไปเลย
อืม เออ
เออ
ใช่
ทำไมไม่ทำอ่ะ
ผมคิดว่าคนที่เอาไปอ่ะเขาก็ดูแลไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าคุณได้รถไปใช่ไหม
อ๋อ อืม
คุณต้องเสียค่า maintenance ค่าเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางล่าสุดผมเข้าศูนย์ไปเนี่ยหลังกลับจากเชียงใหม่เนี่ยประมาณสองแสน
อ่า
ฮะ
โล
เปลี่ยนยางหมดเลยใช่แล้วก็มีหัว้เทียนอะไรแบบรถอ่ะมันก็แพงอยู่แล้วค่าดูแลแม่งแพงกว่า
โอ
ประกันปีละสามแสนกว่า
ใช่ประกันใช่ครับแล้วที่สำคัญประกันแพงมากอ่า
โอเค วันนี้ขอบคุณท่าน SPD มากๆนะครับที่มาประเดิมรายการใหม่ให้รถ ev มาหานะเธอเป็นไงเป็นไงรายการใหม่พี่โอเคไหม
แล้วเธอ ขอให้เจริญรุ่งเรืองครับพี่
โอ้โหสาธุครับสาธุครับสาธุ
โอ้สาธุ
เพราะว่าตอนตอนนั้นรายการแรก
สาธุ
How to ปังเราก็ถ่ายกับพี่โจ
อ่า ใช่
เออ
และ
โอ้ยดังเลย
ปีนี้ก็มาปังกันอีกเออ
อ่
เอ
เนี่ยผมก็เลยคิดว่ารายการ
า
อ
นี้จะต้อง
ปังปังครับผมปังปัง
ต้องปังแน่นอนครับผม
เดี๋ยวทำไมเริ่มเหมือนเรามาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไงก็ไม่รู้
ขอให้ปี ขอให้ปีหน้าผมปังด้วยนะเออ
เฮ้ยปังอยู่แล้วเดี๋ยวปีหน้าพี่จะมาถ่ายเรา
เออ
สัญญาแล้วปีหน้าแบบจะมาถ่ายรีวิวสตูผม
อ่า
อ่า
อ่าสัญญาเลยเนี่ย
ปีหน้าสัญญาเลย
มันจะได้เกิดขึ้นจริงเออ
ปีหน้าพี่จะมาถ่ายเราเปิดสตูเจ็ดสิบล้าน SPD
อ่า เจอกันครับ
วู้ฮู้ อี พี ต่อไปอยากให้ไปรับใคร
อ่า
อ่าให้เพื่อนคอมเมนต์มาก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบครับชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ